บักท็อปเอาขึ้นครับ
อ่ะ กะให้พี่น้องเบิ้งค่ะ ตอนนี้รูปกำลังขึ้น ทางช่องแม่สุภาพกะ ช่องแม่ก็กำลังไลฟ์สดอยู่ช่องแม่สุภาพกับไทย บรรยากาศ ให้เบิ้งค่ะ
เขาหนาที่มีขา
พาดใหญ่ให้กว้างให้พุ่นนะพี่น้องเบิ้ง ปืดอลังการงานสร้าง
พอเขาหนาที่มีขาสูง
หึ
พี่ทิพย์
ซื้อผาปูดิล่ะ เอาหญ้ามาปู หญ้าเทียมมาปู เอาหญ้าเทียมมาปูสนอก ป้า เอาหญ้าเทียมมาปู งามเลย เต้นเซา เซาเอาค่ะ อันนี้ไปเซามาใหม่อันอยู่หันมันใหญ่ใหญ่บ่ได้ เดี๋ยว สวัสดีค่ะ คุณยา สวัสดีค่ะ
น้องภูมิน้องการ
สวัสดีค่ะ เอาเตือ
อันนี้เป็นยังนี่
เอาทายให้ว่าหันเขาจะไปเบิ้งลูก ของคุณแม่สุภาพเบิ้งได้แล้วค่ะพี่น้อง
อันนี้คลิปเป็นบ่ค่ะนี่
แม่นค่ะ
10 นาทีแล้วจ้า
ได้1 นาทีแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้1 นาทีแล้วเหรอ
เอาสัมผัสคุณยายคุณยา
เอาสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีจ้า อ๋อค่ะค่ะเอาสวัสดีจอยซ้อยจุ แม่จอยซ้อยจุสวัสดีค่ะอันนี้แม่แตนแม่ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่4นะจ๊ะ สวัสดีค่ะเอาเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเอาเชิญ
ยายลี่อยากมาอยากมานั่งมาบ่ได้จ้า
โอ้ยเนาะเอา ค่ะค่ะแม่คุณยายไปนั่งข้างนอกก่อนนะจ้าคุณน้ำเต้นคุณเด้อ
โอเคค่ะ
ค่ะค่ะเอาเชิญเชิญค่ะเชิญจุดถูกก่อนยังเข้ามาถ่ายรูปเดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวให้ลูกโจมาหนุนมาถ่ายรูปน้ำกัน เอาไว้ก่อนละเอาไว้ก่อนหันเอาไว้เดี๋ยวจังถ่ายรูป ร้อยตำรวจอะไรอ่ะ สุมินปลัดลำเพย นี่ค่ะ พ่วงกลางค่ะ น้องเมย์เดี๋ยวถ่ายรูปให้ย่า ไหนได้จักอันเดี๋ยวทายจะกดไหมเถอะ
ถ่ายอยู่กดถ่ายเลยกดถ่ายอยู่นี่เลย
ทาย อ๋อค่ะไม่เป็นไร จอยซอยจุ
<laughs>
พี่น้องมาแต่ทางนั่น เสียงยืนพะนะ อันนั่นมาคุณแม่คุณแม่แม่พ่อใหญ่การสงการเอาแม่แตนนั่งหัน ค่ะค่ะบ่ได้มาจักเที่ยบ่เห็นหน้าจักเที่ย
สวัสดีค่ะ
เอานั่งทั้งข้างแล้วบ่รู้ก็ได้ ไปหยังล่ะ เขา จังว่ากัน เอาบ่ทันได้ทายบ่คือไปวันที่8วันที่8ไปป่า8เวลาอีก3มื้อ วันนี้วันที่5แล้วใช่ไหมถึงที่7พฤหัส ไปว่ากัน ใจนุ่มโจโจ โจ มาถ่ายรูป
ครับครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เชิญทุกคนนะคะคุณแม่ เอาบอก
ไฟติดซะมี
เล่าซาบอกเล่าซา มานั่งพี่มานั่งเก้าอี้เชิญนั่งเก้าอี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเพิ่นพาลูก น้ำเย็นอยู่ไหนน้ำเย็นมารับแขกที่ขอจะถึงขนาดเย็นค่ะ
น้ำค่ะ น้ำค่ะ
น้ำเย็นๆเอาจอย
ขอบคุณค่ะ
เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำค่ะ
แสบอันตายเลยแต่ละน้อง
เอาน้ำเย็นมาอีกน้องเมย์
น้ำเย็นน้องเชอรี่ไปใส่
ไปด้วย
น้ำค่ะ ฝากเอาน้ำให้เพื่อนนะ น้ำเอาน้ำ
ย่าอยากมามาบ่ได้ดอกคิ้วตูดก็ไอคนละ
ค่ะขอบใจขอบใจ ขอบใจค่ะ
เอาเด็กเยี่ยมาถ่ายรูปมาไอ้ก็เยี่ยมา
มาจะเที่ยงยืนพี่น้องมาจะเที่ยงยืน
ถ่ายรูปย่า โจถ่ายให้นี่นะ
ยายลี่
เอาน้องเมย์
แม่พ่อใหญ่แม่พ่อใหญ่
คิดพ่อย่ายเนาะไปโรงพยาบาลมือเดียวกันมือแรกไหม
แม่พ่อใหญ่การ
นั่นแล้ว
แม่ยายลี่แม่พ่อใหญ่การ
ผู้ใดมากกว่าก็ได้เมียบ้านเบิดไหมอยู่ห้องไอซียูผู้ใดมากก็ได้เมียบ้านเบิด เออ เห็นเบิดทุกคนบ่
เห็นค่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวตาว่าเดี๋ยวง่ายไปเลยง่ายตู้ออกไปเลย
หนึ่งสอง
ทั้งสองสามหาดนี่
ปุ๊บปุ๊บมา ยายทุบปุ๊บ ไปยายทุบเลยจุดมันยายทุบ
เอาพอเด้อเดี๋ยวไงพวกไงเทียน
เอา
เพื่อนนั่งข้างหน้า
ออกมาในรุ่นในใบ
เพื่อนนั่งโต๊ะ
ข้างนอก
ไปนั่งข้างในค่ะ
ทั้งนอกเพราะว่ามันอยู่ที่
เอาลง
เขียนเขียนเขียน
เอาลงมาสิ เอาลงอยู่ขนาดเขาจีนี่มา
มาลงเอาจอนี่มือปราบด้วย
เอาเอาเอา ยกไปเอาปุ๊บยกไปจนนี้ลูกปากปุ๊บ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ มันเอาขึ้นเอาขึ้นก่อน
บอก
อันนี้อันไม่อันไม่
แม่อยู่กลางดีกว่าแม่มาอยู่กลาง
อันยืนที่นี่กันเลยดอกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ที่เกษมเบลข้ามมา
ญาติที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็เป็น วันที่สองนะครับคืนที่สอง
มาแล้ว
นะครับในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับของท่านสงกรานต์ นามวงษา
เอาออกไปก่อนเอา
ที่
อันนี้อันใหม่พี่เกษม
ไม่มีวันกลับ
ลงอันแกเลย
วันนี้ญาติมิตร
หนึ่งสองสาม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเป็นเสียงของ
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
ไอ้ไม่ไทยไหมกำลังมาไหม
FC นะครับของ
เออมาว่าเฮ็ดไห้แน่มานะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็
เดี๋
ที่ทราบข่าว
ยวคอย
เป็นดอกไม้ไหมไม่ได้เฮ็ด
นะครับก็ นำพวงหรีด นะครับมาเพื่อที่จะสักการะดวงวิญญาณของผู้วายชน
รอพรุ่งนี้ก็ได้นะ
นะครับก็
เราพรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ไม่สาย
จำนวนมากเลยทีเดียว แล้วก็ขณะนี้ก็เพิ่งจะดำเนินการในการปรับปรุงสถานที่
ของผมมืออื่นก็หลายอยู่ เพราะว่าสั่งมา
นะครับเพื่อความเหมาะสมในการที่จะต้อนรับ
มันอันนั้น
นะครับญาติมิตรที่เดินทางมาร่วมแสดงมุทิตาอาลัย
เอาเป็นมืออื่นว่ามันยังขั้นมันยังไง
เดินทางมาร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
อันนี้เอาไปตั้งข้างนอกให้โต๊ะ
เออว่าจะมา
นะครับที่บ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกิน
นะครับของเจ้าภาพ
พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่เอา
โดยการนำของท่านคุณแม่สุภาพ นะครับนามวงษาพร้อมด้วย ลูกๆครับ
เอามาไว้หรอบอก เอาขึ้นข้างเครื่องเลย
ก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับญาติมิตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาว
ใช่ใช่ เอาไปเลย
นะครับบ้านแพง นะครับของเราที่ต้องการอยากจะเข้าร่วมในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะครับคืนนี้เป็นคืนที่สอง นะครับก็คงจะประมาณ 18:10 น.ประมาณนี้แหละ นะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ บางส่วนนะครับ ก็เดินทางมาถึงบ้าน ของเจ้าภาพแล้วล่ะ นะครับก็นำเรียนให้กับญาติมิตรที่รักได้รับทราบ
ยาย
นะครับ
ขอบคุณ
ฮะ ทำไมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ได้ป่ะเพราะลวดปลูกแล้วไม่ต้องเสียพื้นที่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ มันจะสวยเนาะ
ใช่ปลูกให้รอบเลย แล้วยิ่งตอนนี้มีโค้งด้วยยิ่งสวยเลย
โอ้ ซอ ซอซอซอจัดโต๊ะช่วย
ใช้กันมั่ง
ฮะ
ใช้กันมั่ง
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
กำลังจัดสถานที่ค่ะข้างนอก
โอ้โหหน้าตานะครับ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่าน นะครับทองหล่อพลโคตร นะครับที่ นะครับคุ้นเคยนะครับท่านสงกรานต์นามวงศาอย่างยิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องเอาแม่ขอฝากไว้สำนีก่อนคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยว
นะครับทราบข่าว นะครับพร้อมกับทีมงาน นะครับมีท่านสมาชิกสภาจังหวัด
เห็ดหลายอย่างแห้งเดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่เด้อค่ะขอบพระคุณทุกการติดตามด้วยค่ะขอบคุณหลายๆ
นะครับท่านพิทักษ์โกอ้วน นะครับของเราก็ นะครับถือว่าเป็นแม่งานในการดำเนินการอยู่ทางที่บ้านของเจ้าภาพอยู่แล้วล่ะ
ปิดแล้ว
นะครับ
คือว่าเปิดไว้รวด ช่องแม่น้ำช่องนี้เออไล่เต็มเลยไล่สดได้เงาเลย
ส่วนทาง สถานที่ในการที่จะ จุด
เอาปิดคลิป
ธูป
เอาปิดแล้วเด็ปิดคลิปเอา
นะครับขอมากับ ดวงวิญญาณของผู้วายชนนะครับเดี๋ยวก็จะ
คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พี่น้องคลิปหน้าจะว่ากันไหมขอบคุณ
ค่ะ
สักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้ย้ายมาข้างนอก
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับเพราะว่า